สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับ มาเป็นเซลล์ครับมาเป็นเซลล์ขายยางรถยนต์นะครับ วันนี้นะครับก็ฟอร์ดพระประแดงเรานะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับซื้อสามแถมหนึ่งนะครับซื้อสามแถมหนึ่งเนาะฟรีจุ๊บลมตะกั่วถ่วงล้อนะครับแล้วก็ค่าแรงนะครับฟรี นะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการตั้งศูนย์นะครับถ้าตั้งศูนย์กับเรา หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะหรือจะไปตั้งเองก็ได้นะครับเรามีเรื่องของตะกั่วถ่วงล้อค่าแรงฟรีนะครับอ่ะโปรโมชั่นของเราซื้อสามแถมหนึ่งนะครับมีตั้งแต่รถเก๋งนะครับรถเก๋งยันรถกระบะรถ เอส ยู วี นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรถ Ford นะครับรถอะไรก็ได้นะครับเราก็จะมียางพวกยางอพอลโลยางฮันคุกนะครับยางแม็กซิสนะครับอ่าราคาประหยัดนะครับของเรานะครับกสิกรนะครับใครถือบัตรเครดิตกสิกรนะครับรูดได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับใครสนใจติดต่อที่ฟอร์ดพระประแดงได้เลยครับ